คู่ชีวิตของสัญญาคุณากรค่ะ เรียกได้ว่าวันนี้จะพาทุกท่านนะคะไปติดตามเรื่องราวของคุณดูสัญญาคุณากรที่โลดแล่นอยู่วงการบันเทิงมานานแล้วล่ะค่ะ มีผลงานที่สร้างชื่อเสียงกันอย่างมากมายทำเอาชาวเน็ตก็ฮือฮากันแตกเลยนะคะกับทริปการจัดไปเที่ยวกับครอบครัว พักผ่อน โดยครั้งนี้เนี่ยเป็นครอบครัวของคุณดูสัญญาเองไปกันครบตัวเลยแล้วค่ะ เจ้าตัวก็เผยภาพคุณภรรยาอย่างคุณอุ๋ยอาทิตยา ถ่ายภาพคู่กับบุตรชายสุดหล่ออย่างน้องเอมสันเพชร ขณะที่กำลังเล่นสกีกันอยู่ ซึ่งงานนี้ทำเอาหลายๆ คนต้องตะลึงไปพร้อมๆกัน เพราะว่าเห็นภาพของคุณอุ๋ยภรรยาเนี่ยต้องบอกว่าดูอ่อนเยาว์มากๆ สวยมากๆ เป็นยังไงมาติดตามรับชมกันค่ะ